เด็กผู้ชาย
ให้ทายว่าทำไมทำไมบ้านเรามีสัตว์ทั้งบ้าน
ก็เพราะว่าชอบเลี้ยงสัตว์
มีเมียนด้วย ไม่เลี้ยงสัตว์ ยกเว้นปลา ปลาคือสัตว์น้ำ ที่เลี้ยงเขาชื่อว่าปลา สวัสด
ดีครับ
ีค่ะ คุณครูแหลม
ตั้งใจทำงานไปด้วยหูฟัง วันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับครูแหลมจะเล่านิทานเรื่อง ข้าวโพดเมล็ดเดียว
อ่ะแล้วลอง
นะครับ เรื่องมันก็เกิดขึ้นที่เล้าไก่แห่งหนึ่ง แม่ไก่สองตัวกำลังคุ้ยหาอาหารอยู่ ในขณะนั้นก็ตาก็เหลือบไปมองที่เมล็ดข้าวโพดเมล็ดหนึ่งวางอยู่อวบๆแน่นๆสีเหลืองๆ มันต้องหวานอร่อยแน่ๆเลย แต่ทั้งคู่ไก่แม่ไก่ทั้งคู่ก็มองไปเห็นเมล็ดนั้นทั้งคู่พร้อมๆกัน พางก็จะแย่งจิกกันใช่ไหมครับ ปรากฏว่าต่างคนก็พูดว่าเมล็ดข้าวโพดเนี่ยมันเป็นของฉันเนี่ย อีกตัวของฉันต่างหากใหญ่ๆอ้วน อีกตัวนึงมันผอมกว่าใช่ไหมใหญ่อ้วนก็บอกว่าไม่ใช่ ของฉันแต่ใหญ่แห้ง เมล็ดข้าวโพดที่ฉันเจอก่อนนะ สองสองตัวแม่ไก่ก็ตีกันใหญ่เลยเพื่อจะแย่งเมล็ดข้าวโพดสักพักหนึ่งตีไปได้กันสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้อเหนื่อยแล้วล่ะ เราไปถามพ่อโต้งดีกว่า ก็คาบเมล็ดข้าวโพดไปถามพ่อโต้งว่า เพื่อความยุติธรรมช่วยตัดสินใจหน่อยเถอะพ่อโต้งว่าเมล็ดข้าวโพดเนี่ยมันเป็นของใครพ่อโต้งบอกไหนไหนไหนแล้วเมล็ดข้าวโพดอยู่ไหนแล้วก็แม่ไก่ก็เอาเมล็ดข้าวโพดวางใช่ไหมครับพอเมล็ดข้าวโพดวางปุ๊บไก่โต้งทำไงจิกกินเลยเอ้าไม่ยุติธรรมเลยฉันให้เธอตัดสินใจว่าเมล็ดข้าวโพดนี้จะเป็นของใครแย่จริงๆเลยแม่ไก่สองตัวก็บ่นงำงำแย่มากๆเลยพ่อไก่โต้งเนี่ยก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้หมาจิ้งจอกฟังหมาจิ้งจอกบอกไหนล่ะไปเอาตัวเจ้าโต้งมาแต่หมาจิ้งจอกก็พอเห็นเจ้าโต้งไก่โต้งมาโอ้โหตัวอ้วนพีเนี่ยก็แลบลิ้น เมล็ดข้าวโพดอยู่ไหน อยู่ในท้องข้านี่ไงงั้นเหรองั้นข้าก็จะกินเจ้า หมาจิ้งจอกก็กินพ่อไก่โต้งไปเลย แม่ไก่โต้งงง เฮ้ยมันไม่ยุติธรรมเลยนะข้าให้เจ้ามาตัดสินว่าเมล็ดข้าวโพดนี้จะต้องเป็นของใคร ไม่ได้การล่ะ ก็เดินต่อไปก็ไปเจอหมาป่าหมาป่าก็ถาม ก็ฟังเรื่องที่แม่ไก่ทั้งสองตัวเล่าให้ฟังไหนล่ะเจ้าหมาจิ้งจอกมันอยู่ไหนล่ะไปตามมาสิไปตามเจ้าหมาจิ้งจอกมาเจ้าพอหมาจิ้งจอกมาถึงปุ๊บ เจ้าหมาป่ายังหิวอยู่ใช่ไหมไม่ถามอะไรเลยกินหมาจิ้งจอกไป ในหมาจิ้งจอกมีอะไรอยู่ครับ
ไก่
ถั่ว
มีไก่ต้ม และในท้องไก่ต้มมีอะไรครับ
เมล็ด
ข้าวโพด
มีเมล็ดข้าวโพด
ข้าวโพด
ตายแล้วทั้งยายอ้วนยายผอมว่ามันไม่ยุติยุติธรรมเลยนี่ ฉันเพียงแต่ต้องการว่า ให้มันตัดสินว่าเมล็ดข้าวโพดนี้เป็นของใคร ก็นั่นไงก็ข้าจัดการให้แล้วข้ากินมันทั้งหมดนี่แหละ ไม่ยุติธรรมเลยท่านอย่างนี้ได้ยังไงแม่ไก่สองตัวก็เดินปรึกษากัน เดินเดินไปก็ไปเจอหมีตัวโตตัวใหญ่มาก นะเจ้าหมีก็บอกอ๋อเรื่องมันเป็นอย่างนี้เองเหรอ เจ้าไปตามหมาป่ามาสิ ขณะที่หมาป่ามาหมีกำลังหิวอยู่ใช่ไหมหมีก็ตะครุบ กินหมาป่าไปเลยในขณะที่กินหมาป่ากินอะไรไปด้วย
กินไก่
ไก่โต้
กินกินไก่โต้
และอะไรอีก
แล้วก็กินเมล็ดข้าวโพด
และอะไรอีก
หมาจิ้งจอ
มาจิ้งจอก
และกินอะไรอีก
ก หมาป่า
หมาป่า
หมาป่าโห กินไปทอดๆเลยแต่ว่าเจ้าหมีตัวโตใหญ่มากใช่ไหมแม่ไก่ก็บอก มันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะท่านทำอย่างนี้ได้ยังไง เรานะอุตส่าห์มาเล่าให้ท่านฟังเพื่อให้ท่านตัดสินใจอย่างยุติธรรมว่าเมล็ดข้าวโพดนั้นเนี่ยเป็นของใครก็ข้าจัดการให้แล้วนี่ไงล่ะ แต่ว่าว่าไปเถอะข้ายังหิวอยู่เลยข้าจะกินเจ้าทั้งสองตัวเดี๋ยวนี้ล่ะก็วิ่งไล่จะจับแม่ไก่ใช่ไหมครับนี่แม่ไก่ก็ไวมากวิ่งปี ไปแอบหลังต้นไม้ทั้งสองตัวแอบ เหนื่อยมากเลยนี่ยายอ้วน ส่วนยายอ้วนบอกนี่ยายผอมฉันว่านะเรื่องเรื่องมันเริ่มต้นแค่เมล็ดข้าวโพดเมล็ดเดียว แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมันกินอิ่มหนำสำราญเราซะอีกที่เมล็ดข้าวโพดเมล็ดเดียวยังไม่ได้กินเลย วันหลังนะเราอย่าทะเลาะกันอีกเลยนะแบ่งกันก็ได้ จบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เวลาเด็กๆทะเลาะกันเนี่ย เรื่องเป็นเรื่องอะเล็กนิดเดียว
แต่ทำให้ใหญ่ได้
ใช่ไหมครับทำเรื่องให้ใหญ่โตได้เช่นวิ่งมาฟ้องครู เห็นไหมครูก็มาจัดการ พอมาจัดการปุ๊บพอไปตี เด็กสองคนเด็กสองคนที่กำลังทะเลาะอยู่เด็กสองคนก็ไปฟ้องพ่อกับแม่ว่าครูตี ใช่ไหม ก็มาหาครูก็พาครูไปหาครูใหญ่ครูใหญ่ก็ดุ พอพอครูใหญ่ก็มาจัดการครูเล็กครูประจำชั้นของเราครูประจำชั้นก็โมโหทำงี้ได้ไงก็เลยไปฟ้องตำรวจตำรวจก็เลย มาจับครูใหญ่ ครูใหญ่ก็บอกเฮ้ยฉันเป็นครูใหญ่ทำงี้ได้ไงก็ไปหาผู้พิพากษาเรื่องเกิดขึ้นจากเด็กๆเล่นกัน แกล้งกันเล็กนิดนิดเดียวเหมือนเรื่องของเมล็ดข้าวโพดเมล็ดเดียวนั่นเอง นะจำไว้นะครับมันแค่เรื่องเล็กๆแต่บางทีเราทำให้เป็นเรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ บางทีเพื่อนปุ๊บเราเนี่ยขี้ฟ้องจัดการปัญหาตัวเองอะไรไม่ได้งั้นอย่าทำให้เรื่องเป็นเหมือนเมล็ดข้าวโพดเพราะว่าไก่โต้งจะมากิน เมล็ดข้าวโพดแล้วใครมากินไก่โต้งอีกหมาจิ้งจอก
จิ้งจอก
หมาจิ้งจอกโดนใครกินอีก
หมาป่า
หมาป่า หมาป่าโดนใครกินอีก
หมี
โดนหมีกินอีก ใช่ไหม เรื่องราวใหญ่โตเลยแต่ปรากฏว่าคนอื่นเนี่ยอิ่มหนำสำราญไป แทนที่เราจะได้กินเมล็ดข้าวโพดก็ ตัดสินใจง่ายๆแบ่งกันคนละครึ่งนะครับก็จบเรื่องไป เรื่องนี้สนุกไหม สนุกแล้วก็ได้ความคิดด้วย
สนุกเลยอะแป๊บเดียวเองบะหมี่อะ
เนาะได้ความคิดด้วย
อย่าเอาเรื่องที่ไปญี่ปุ่นอะไรของครูแหลมอะ
รู้เรื่องด้วย เออได้คืบจะเอาศอกเล่าเรื่องได้คืบจะเอาศอกดีกว่า เพราะว่าพอ
อย่าเอาเรื่องตอนนั้นอีกนะตลก
พอดีๆอยากได้มากใช่ไหม
อาจจะถู
ก็ทำให้ครูแหลมโมโห
อาจจะถู
พอครูแหลมโมโหครูก็ ตีตีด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 ีก็ไปฟ้องแม่ แม่ก็ไปบอกพ่อพ่อก็ไปบอกตำรวจตำรวจก็มาจับคุณครูคุณครูก็บอกอ้าวตำรวจมาจับคุณครูได้ไงเพราะว่าเป็นครู ครูก็ไปบอกฟ้องผู้พิพากษาผู้พิพากษาก็มาจับทั้งตำรวจทั้งพ่อกับแม่ดีๆเรื่องเกิดเพราะว่าดีๆอยากฟังนิทานอีกเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองใช่เปล่า <laughs> เหมือนเรื่องเมล็ดข้าวโพดหิวหรือยังเนี่ยโอ้
หิวแล้ว
กลิ่นน้ำซุปนี่มันสุดยอดจริงๆเลย
กิน
สงสัยเว้นไม่อยากกินมั้งเว้นคงต้องนั่งอย่างนี้คุณครูต่อไป
มา
ใครหิวแล้วบ้างยกมือ อ้าว ไป ล้างมือได้วางทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นเว้นเพราะเว้นเขาบอกเขาไม่หิว
หิว
หิวไหมเนี่ย <laughs>